ครับสวัสดีครับลูกค้านะครับวันนี้ก็มาพบกับปอมนะครับจากช่อง PeakHD Player นะครับเหมือนเดิมนะฮะก็วันนี้เรามีตัว ZIDOO ตัว Z1000 Pro นะครับตัวใหม่ที่เป็นปี 2020 ของทาง ZIDOO เขานะครับ product ของ ZIDOO เนี่ยปีนี้เนี่ยออกมาถึง 3 รุ่นด้วยกันนะครับก็จะเป็น Z9X Z10 Pro และก็ตัวนี้นะครับก็คือตัว Z1000 Pro นั่นเอง สำหรับตัว ZIDOO Z1000 Pro นะครับเป็นตัวที่ ระดับ ที่สูงขึ้นกว่าตัว Z10 Pro นะครับเพราะว่าเขามี body เครื่องที่ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็มีในเรื่องของ วัสดุต่างๆที่ทำมาดีขึ้น ส่วนในเรื่องของการใช้งานนะครับก็ยังมีความคล้ายคลึงกับตัว Z9X แล้วก็ Z10 Pro อยู่ โอเคนะครับเราก็จะมาพูดถึงตัวสเปคเครื่องของตัว Z1000 Pro กันเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับตัว ZIDOO Z1000 Pro เนี่ยมี CPU นะครับเป็นตัว Realtek 1619 นะครับ ตัว RAM นะครับให้มา2 GB นะครับ ROM นะครับเป็น32 GB นั่นเอง ในเรื่องของ Android นะครับระบบปฏิบัติการนะครับของตัวเครื่องนะครับให้ Android เป็นเวอร์ชัน 9.0 นะครับซึ่งก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดในเรื่องของอุปกรณ์นะครับต่างๆนะครับที่ทาง ZIDOO Z1000 Pro เนี่ยเขาให้มานะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวสายจ่ายไฟนะครับแบบ AC นะครับ ตัวรีโมทนะครับที่เป็นรีโมทบลูทูธนะครับมีข้อดีในเรื่องของการทะลุทะลวงสิ่งกีดขวางนะครับแล้วก็สามารถที่จะควบคุมกล่อง ZIDOO Z1000 Pro ได้นะครับแม้ว่าจะอยู่ในตู้นะครับหรือว่าอยู่ในที่มุมอับก็สามารถที่จะควบคุมเครื่องได้นะครับในเรื่องของตัวเครื่องนะครับที่มี Drive Power นะครับเป็นพิเศษมาจากทาง ZIDOO เลยก็จะช่วยกรองนะครับสัญญาณรบกวนต่างๆที่เข้ามาทำให้ภาพและเสียงของตัว ZIDOO เนี่ยเขาดีขึ้นการรองรับไฟล์นะครับของตัว ZIDOO นะครับต้องบอกว่ารองรับได้เยอะมากนะครับในการเล่นพวกไฟล์หนังก็จะเป็นเรื่องของไฟล์พวก 4K นะครับไฟล์ Blu-ray นะครับไฟล์ ISO MKV .ts ที่เป็นไฟล์แบบว่า 4K แล้วก็ไฟล์อื่นๆนะครับที่เราอาจจะแบบไม่ได้พูดถึงนะครับเล่นได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็มากที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าเขาเป็นเครื่องเล่น HD Player นั่นเองนะฮะแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือในปัจจุบันนี้เนี่ยเนื่องจากการแข่งขันเนี่ยมันค่อนข้างสูงนะครับของพวกนี้เขาก็เลยต้องแข่งกันทำออกมานะครับว่าให้มันมีเรื่องระบบปฏิบัติการของตัว Android เข้ามาด้วยก็จะทำให้เครื่องเนี่ยมันก็สามารถที่จะเล่นเว็บนะครับเล่นเน็ตได้แล้วก็เล่นพวก Netflix หรือว่า YouTube นะครับที่เราเนี่ยชอบเล่นๆกันเนี่ยก็เล่นได้เลยนะครับรวมไปถึงพวกแอปอื่นๆด้วยนะครับที่เราอาจจะไม่ได้กล่าวมาเนี่ยมันสามารถที่จะเล่นได้ค่อนข้างที่จะมากนะครับในตัวเครื่องของตัว ZIDOO Z1000 Pro ตัวนี้นะครับเพราะว่าเขามี Play Store มาให้นั่นเองในเรื่องของเสียงนะครับเสียงก็ที่เป็นแบบ lossless นะครับหรือว่าเป็น Hi-Res นะครับเล่นได้หมดเลยซึ่งก็จะมีหลากหลายนามสกุลเลยนะครับที่ตัวเครื่องเขาเนี่ยเล่นแล้วก็รองรับนะครับสำหรับตัวเครื่องนะครับถ้าเราสังเกตตัวเครื่องด้านหน้านะครับเราจะเห็นว่าเขาจะมีนะครับตัว LED ตรงด้านหน้าเครื่องที่แสดงสถานะของเวลานะครับการใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับแสดงสถานะของการต่อ Wi-Fi หรือว่า LAN แล้วก็แสดงสถานะของ Resolution เครื่องด้วยนะครับเมื่อเราเอา HDMI จากทีวีมาเสียบที่เครื่องเนี่ย ตัวเครื่องเนี่ยมันปล่อยตัวภาพเนี่ยออกไปเนี่ยเท่าไหร่ Resolution เท่าไหร่จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับแม้แต่แสดงสถานะของตัว HDR ด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าแน่นอนครับว่าเครื่องนี้เนี่ยมันก็จะต้องรองรับพวกของ HDR 10 Plus แล้วก็ Dolby Vision ที่เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ด้วยเพราะว่าเขามาพร้อมกับ Realtek 1619 นั่นเองตัวเครื่องนะครับด้านหน้าก็จะมีปุ่ม power นะครับตรงนี้มาให้นะฮะซึ่งเราสามารถที่จะเปิดปิด ได้อย่างง่ายดายนะครับสำหรับตัวเครื่อง Zidoo ตัว Z1000 ตัวนี้ทาง ZIDOO Z1000 เนี่ยเขาได้ซ่อนนะครับตัวใส่ฮาร์ดดิสก์ไว้ข้างในนะครับก็เป็นฝาแบบเปิดปิดได้แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีช่องใส่ฮาร์ดดิสก์สล็อตอยู่ตรงนี้เป็นแบบเรียบหรูใช้งานง่ายแล้วก็สามารถที่จะเสียบฮาร์ดดิสก์เข้าไปนะครับข้างหน้าได้เลยนะครับเป็นฮาร์ดดิสก์แบบ internal นะครับ 3.5 นิ้วนั่นเอง เรามาดูนะครับในเรื่องของตัวพอร์ตต่างๆแล้วกันนะครับ ตัวพอร์ตต่างๆของตัว Zidoo นะครับตรงด้านข้างเขาเนี่ยลูกค้าจะเห็นว่าเขาให้สายพอร์ต SATA มานะครับพอร์ตหนึ่งแล้วก็จะให้ USB มาทั้งหมดเนี่ย2พอร์ตนะครับเป็น USB 3 แล้วก็ ตรงด้านหน้านะครับที่เมื่อกี้ที่ร้านเนี่ยเปิดตัวฝาให้ดูเนี่ยลูกค้าจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีพอร์ต USB มาให้อีก2พอร์ตนะครับเป็น USB 2.0 2 พอร์ตเลยนะครับแล้วก็จะมีตัว USB 3 นะครับที่อยู่ด้านข้างตรงนี้เนี่ย2พอร์ตนั่นเองนะครับเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังของตัว Zidoo นะครับ เราก็มาดูด้านหลังของตัว Zidoo กันนะครับว่า ด้านหลังพอร์ตเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าไล่จากฝั่งด้านนี้นะครับด้านนี้เขาก็จะเป็น power port นะครับที่เป็นเสียบพวกสายไฟ AC นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมี drive power อยู่นะครับผม drive power ก็อย่างที่เราแจ้งไปนะครับว่ามันช่วยลดสัญญาณรบกวนนะครับต่างๆได้นะครับเวลาเราเสียบไฟเข้ามาเนี่ย การลดสัญญาณรบกวนตรงนี้เนี่ยช่วยนะครับทำให้ภาพและเสียงดีขึ้นนะครับถ้าท่านเป็นคอเล่นหนังไฟหนังหรือว่าเล่นพวกชุด home theater มาก่อนท่านจะทราบดีว่า เรื่องของระบบไฟมีส่วนสำคัญด้วยในการทำให้ภาพและเสียงนั้นดีขึ้นนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือพัดลมนะครับตรงนี้ก็จะมีพัดลมตัวระบายอากาศมาให้นะครับซึ่งก็ สามารถที่จะช่วยทำให้อุณหภูมิในเครื่องนะครับบอร์ดนะครับด้านในแล้วก็ตัวฮาร์ดดิสก์ที่เสียบอยู่ข้างในเนี่ยอุณหภูมิลดลงได้ก็ช่วยยืดอายุการใช้งานขึ้นนะครับจะเป็นตัวของพอร์ต RS 232 นะครับก็จะเป็นพอร์ตเกี่ยวกับเรื่องการต่อสัญญาณภาพออกไปนะครับซึ่ง สมัยนี้เนี่ยอาจจะมีบางท่านใช้อยู่บางท่านก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นตัวพอร์ต AV ตัวพอร์ต AV เนี่ยเขาจะเป็นพอร์ตแบบว่า3สีที่ใช้ต่อกับทีวีจอแก้วนั่นเองหรือว่าทีวีแบบเก่านะฮะประมาณนี้แล้วก็ยังมีตัว coax เพิ่มเข้ามาด้วยสำหรับสัญญาณเสียงตัวสัญญาณเสียงเนี่ยมันมีทั้ง coax แล้วก็ optical นะครับลูกค้าอันนี้มันขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยครับว่าจะใช้แบบไหน coax จะเป็นแบบอนาล็อกนะครับแล้วก็ optical จะเป็นแบบพอร์ตเสียงแบบดิจิตอลนะครับอันนี้ขึ้นกับทางลูกค้าเลยนะครับว่าเรามีชุด home theater นะครับเป็นสายเสียบแบบไหนเรื่องเสียงอีกตัวหนึ่งที่ออกไปก็คือตัวพอร์ต HDMI นะครับเพราะว่าพอร์ต HDMI เนี่ยเสียงเขาก็ออกได้ด้วยนะครับแล้วก็สมัยนี้เนี่ยคนเล่นพอร์ต HDMI กันจะมากกว่าเพราะว่าต้องรองรับกับเทคโนโลยีใหม่ๆพวก DTS:X กับ Dolby Atmos ด้วยนะครับก็เลยต้องใช้ HDMI ต่อไปก็จะเป็นตัวพอร์ต Optical นะครับ Optical ก็คืออย่างเมื่อกี้ที่พูดไปครับก็คือเป็นพอร์ตเสียงดิจิตอลนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็น HDMI in นะครับ HDMI in ขออธิบายนะครับแบบคร่าวๆเลยก็คือว่าสามารถที่จะเอาไว้อัดวิดีโอจากแหล่งภายนอกนะครับเช่นสมมุติว่าเรามีเครื่องนะครับหรือว่ากล่องดิจิตอลนะครับเราต้องการบันทึกรายการสดในช่วงนั้นเนี่ยเราเอากล่องดิจิตอลมาเสียบเนี่ยตรงข้างหลังเนี่ยเราก็ใช้ HDMI in เนี่ยอัดเป็นวิดีโอเข้าไปในเครื่องได้ HDMI out นะครับก็เป็น HDMI ตัวหลักนะครับที่ออกไปหาตัวทีวีนั่นเองนะครับเพื่อแสดงภาพจากตัว Zidoo นะครับ แล้วก็พอร์ต LAN นะครับซึ่ง LAN ตัวนี้เนี่ยเป็น LAN Gigabit นะฮะ โอเคนะครับแล้วก็มาพูดถึงเรื่องของตัว Wi-Fi กันบ้างนะครับ Wi-Fi เขาเนี่ยรองรับตัว 2.4 แล้วก็ตัว 5G นะครับซึ่งต้องแจ้งเลยว่า ตัว Wi-Fi เขาอะจะไม่ได้ทำเป็นเสาออกมาด้านนอกนะครับลูกค้า นะครับเขาไม่ได้ทำเขาจะทำเป็นแบบว่าตัวบิวนะครับเป็นสายแพรเลย แล้วก็แปะอยู่ด้านข้างของเครื่องนะครับ ก็อยู่ด้านภายใน เพราะว่าเราจะไม่เห็นเลยนะฮะแต่ว่ารับสัญญาณได้ดีมากนะครับ เป็นแบบ power antenna นะครับ เหมือนคล้ายๆกับตัวรับสัญญาณที่เพิ่มพลังเรื่องของการรับสัญญาณเนี่ยมากขึ้นนะครับ ทางเราก็จะเปิดให้ทางลูกค้าดูด้วยนะครับ ว่าศักยภาพในการรับ Wi-Fi เนี่ยไม่ได้ต่างกับตัว Z9X กับ Z10 Pro เลย แถมมีบางจุดที่ต้องบอกเลยว่าดีกว่าด้วยซ้ำนะครับผมสำหรับตัว Z1000 Pro นะครับก็จะคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับในเรื่องของการรีวิวเครื่องนะครับใน EP แรกสำหรับเรื่องเมนูข้างในนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ามีความคล้ายคลึงกับตัว ZIDOO Z9X กับ Z10 Pro นะครับแต่แค่ตัวเมนูหน้าแรกนะครับที่เป็นตัวหน้า interface หน้าแรกของ UI เขาเนี่ยทำเป็นอีกแบบหนึ่งเท่านั้นเองนะครับก็จะมีความพรีเมียมแล้วก็ดูสวยงามขึ้นนะครับแต่ว่าภายในนะครับเวลากดเข้าไปใช้งานแอปต่างๆ เช่น Home Theater 3.0 นะครับ Play Store นะครับ Chrome หรือว่าแอป YouTube Netflix เนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงแล้วก็เหมือนกันนะครับ